สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม KwebS ครับ อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened อ่าวันนี้เราจะมาดู Echo แล้วก็การ์ดที่โดน buff มาเนาะเกมนี้ไม่มี nerf นะฮะ กลัวโดนว่าว่าแบบเอ้ยปั้นมาแล้วทำไมโดน nerf อะไรงี้ไม่เอา เรา buff กันอย่างเดียว <laughs> หวังว่าในอนาคตจะมี nerf มากขึ้นนะ ส่วนใหญ่จะเป็น buff ซะมากกว่า แต่ที่ผมเพิ่งจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ buff ในวันนี้เนี่ย เพราะว่าอยากจะดู meta ครับ เราไม่ได้จะมาดูแค่ว่ามีใบไหน buff อะไรมาบ้างนะ เราจะไปขยับ tier list ด้วยครับ tier list ที่ผมเคยทำกันไปก่อนหน้านี้นะ รวมถึงเอาการ์ดใหม่เข้าไปด้วยนะฮะ ทั้งขยับ tier list แล้วก็เอาการ์ดใหม่ที่ครั้งก่อนที่เราจัดเนี่ยการ์ดพวกนั้นยังไม่เข้า มันเข้ามาเพิ่ม สาม ใบนะ จากวันที่ผมทำ tier list ครั้งที่แล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่ามีการ์ดอะไรโดน buff บ้างครับ นี่แล้วผมจัดมาเลยเป็น deck แบบใส่มาด้วยกันเลยจะได้เห็นภาพง่ายๆเนาะ มีการ์ดเวททั้งหมด สี่ ใบ แล้วก็ summon หนึ่งใบครับ companion สาม ใบ แล้วก็ Echo Newt Echo หนึ่งที่โดนปรับนะ ส่วนไอ้สามใบหลังเนี่ยผมใส่มาเพราะว่าเราไม่สามารถปล่อยให้มันว่างไว้ได้นะฮะ ก็เลยใส่การ์ดเขียวมาคั่นว่า เอ้ย ไอ้สามใบนี้ไม่เกี่ยว อ่า มาดูกันไปทีละอย่าง อย่างนิ้ว อย่างแรกเลยนิ้วไม่มีอะไรมากครับ ง่ายๆเลยก็คือเวลาสุ่มนิ้วจะได้เทโบมาด้วยใช่ไหมเทโบก็คือไอ้การ์ดนี้แหละ เนี่ย การ์ดที่โดนปรับมาเนี่ยแหละ เทโบจะนับเป็น summon ในนิ้วแล้วนะ เฉพาะใบที่เสกนะฮะ อ่า เฉพาะใบที่นิ้วเสกมาให้ค่าไล่หนึ่งเนี่ย จะนับเป็น summon ทำให้ stack นิ้ววนต่อไปได้นะ ปกติมันจะเป็นการ์ด spell ใช่ไหม เวลาใช้ไปเนี่ย เวลาเราสุ่มได้ spell บนมือสมมุติเราได้เทโบมาสามใบอย่างเงี้ย เราใช้หนึ่ง mana สามใบนั้นมันก็ไม่ได้การ์ดหนึ่ง mana นิ้วใบใหม่มานะ เพราะมันไม่นับเป็น summon ไง แต่ปัจจุบันมันจะนับแล้วครับ นั่นคือ Echo นิ้วก็จะวนการ์ดเสกการ์ดหนึ่ง mana ได้ง่ายขึ้น นั่นเองนะสำหรับ Echo นิ้วมันก็เลยเก่งขึ้นนิดนึงมาดูที่ Expel Expel Damage เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงระดับหนึ่งเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จากสมมุติว่า หนึ่งร้อย ก็เป็น หนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหม จาก ห้าร้อย เป็น ห้าร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ย โดยเฉพาะแฮร์รี่เนี่ย ที่เราใช้ Expel เป็น damage หลักใช่ไหม ยิงหนึ่งก๊อปหนึ่ง เดี๋ยววนการ์ดมายิงอีกแล้ว ยิงอีกแล้ว ยิงไปยิงมาไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะมันสามารถแบบรวมๆกันได้หลายร้อยเลยนะ เพราะฉะนั้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี้เก่งมากๆ รวมถึงการ์ดอย่าง Expel อย่างการ์ดเทโบ อย่างม้าฟ้าที่มันโดนตัวหน้าและโดนตัวหลังด้วยเนี่ย ปกติโดนตัวหน้าแล้วตัวหลังจะโดน damage น้อยลงไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เทโบจะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันการ์ดทั้งสามใบนี้นะ ตัวแรกโดนเต็มใช่ไหม ตัวที่สองจะโดน damage น้อยลงเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็แปลว่าจากโดน ห้าสิบ มันก็จะกลายเป็นโดน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่ามันแรงขึ้นไปอีกนะฮะ ตัวหน้าโดนเท่าเดิม แต่ตัวหลังเนี่ยจะโดนแรงขึ้นนิดนึง นั่นก็คือเป็นการ buff Expel มาให้ยิงแรงขึ้นทั้งตัวหน้าและตัวหลังนะ Snowball ไม่ได้ปรับ damage ครับ แต่ปรับให้ไปเร็วขึ้น อ่ จากไอติมกะทิธรรมดากลายเป็นกระสุนปืนเลยนะ บางคนแบบ move หมดหรือว่าบางจังหวะแบบโดนปาดักอะไรเงี้ยหักหลบไม่ทันนะฮะ เออมันเร็วขึ้นเยอะมากๆนะ หลายคนชอบมากๆ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่จะว่า buff ก็ไม่เชิงจะว่า nerf พอไปดูหลังจากที่เล่นมาเยอะๆเนี่ย จากปกติมันจะโดนแค่ตัวบนพื้นใช่ไหม มันกลายเป็นโดนตัวบินได้ด้วยครับ ซึ่งตัวบินเนี่ย มันบอกว่าจะโดนตัวบินหลังจากผ่านไประยะหนึ่ง แต่ระยะหนึ่งของมันเนี่ย นิดเดียวเองครับ แค่ประมาณแบบ ครึ่งของครึ่งบอร์ดหนึ่งในสี่ของบอร์ดอ่ะมันก็โดนตัวบินได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามี Pixie มี Golden Snitch ซึ่ง Golden Snitch นี่เป็นที่นิยมมากหลายๆคนใส่กันแทบทุก deck นะ แล้วไอ้เจ้า Snowball มันดันโดนขัดได้ด้วย Golden Snitch ครับ อ่า มันก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะเป็นการ buff ให้มันสามารถปาใส่มังกรบินได้ ปาใส่ Pixie ได้ก็ไม่เชิงนะ แต่ที่เป็นการ buff แน่ๆ คือมันปาใส่มังกรไฟได้ครับ อ่า มังกรไฟที่อยู่กับคนอ่ะ สมมุติว่าเขาเรียกมังกรไฟมาห้า mana ใช่ไหม เราปา Bewitched Snowball ไป ท้ายบอร์ดโดนทั้งคน โดนทั้งมังกรไฟ มังกรไฟหายไปได้เลยนะ เลือดห้าร้อยนี่ Snowball กินนิ่มๆเลยครับ เพราะว่า damage มันประมาณ ห้าถึงเจ็ดร้อย อยู่แล้ว แล้วแต่เวลของคน นั่นเป็นจุดเดียวที่ผมมองว่าเป็น buff ครับ แต่ว่าถ้ามอนเต็มบอร์ด มี Pixie มีมังกรบิน มี Golden Snitch อะไรเงี้ย Bewitched Snowball ก็ยังเหมือนเดิมก็คือโดนขัดโดนขวางได้ด้วยมอนนะ อ่า เร็วขึ้นแต่ก็ยังมีข้อเสียเหมือนเดิมก็คือโดนขัดได้ด้วยมอน แล้วข้อเสียเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่ามันไม่สามารถลอดใต้ตัวบินได้แล้ว อ่า ประมาณนั้นครับ damage เท่าเดิม เทโบ เทโบ buff มาก็แค่ตัวหลังจะโดน damage มากขึ้น อ่า อย่างที่บอกไปจากปกติจะโดนเพียง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่า เพราะว่ามันลดไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือตัวแรกเนี่ยโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวหลังโดนแค่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นตัวแรกโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวหลังไปหลังจากตัวแรกไปเนี่ยจะโดน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับใบอื่นๆแล้วก็จะโดนตัวหลังได้แรงขึ้น ซึ่งตัวหลังเนี่ยส่วนใหญ่นะ มองง่ายๆเลยว่าและความแรงเนี้ยมันส่งผลยังไง ส่งผลก็คือง่ายๆเลยก็คือโดนคนแรงขึ้นนั่นเองครับ เพราะปกติเนี่ยใบพวกเนี้ยยังไงก็จะโดนมอนขวางอยู่แล้วนะ โดน summon โดนตัว companion โดนอะไรสักอย่างหนึ่งอะขวางทางอยู่แล้วครับ ซึ่งไอการ buff damage ที่โดนตัวหลังแรงขึ้นอ่ะ นั่นหมายความว่ามันจะโดนคนได้ง่ายและแรงขึ้นครับ อ่า จากปกติโดนคนเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงม้าฟ้าด้วยก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยโดนการ์ดพวกนี้แล้วมันแรงขึ้นนะ มาถึงม้าฟ้า ม้าฟ้านี่กลายเป็นการ์ด top meta เลย ไม่ใช่เพราะเพียงแค่ว่ามัน damage แรงขึ้นนะ damage ต้นไม่ได้แรงขึ้นครับ damage รวมอ่ะไม่ได้แรงขึ้น แต่ damage ที่โดนตัวหลังอย่างที่บอกไปจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันทำให้โดนคนแรงขึ้น แต่จุดที่เก่งกว่านั้นอีก ปกติม้าฟ้ามันแรงอยู่แล้วครับ แต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่ามันหลบง่าย เพราะว่ากว่าเราจะปล่อยม้าฟ้าออกไป มันเสียงขึ้นมาใช่ไหม Headless Hunt อะไรเงี้ย คนเดินหลบได้แล้ว อ่า มันโดนหลบสบายมากครับ แต่ปัจจุบันมันปรับมา buff มาให้พุ่งไปเร็วขึ้น เปิดตัวได้เร็วขึ้นแบบ Hundred Hunt ปุ๊บมันวิ่งไปแล้วนะ พอมันวิ่งไปแล้วเนี่ย คนหลาย ๆ คนหลบไม่ค่อยทันครับอ่าแม้กระทั่งด็อบบี้บางจังหวะนี่ก็ถ้าสมมุติเผลอๆเนี่ยมันชนเร็วขึ้นเนาะมันก็หลบไม่ทันเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นว่าปกติมันแรงอยู่แล้ว แต่มันไม่ค่อยโดน กลายเป็นมันโดนง่ายขึ้น แล้ว damage ที่ไปโดนคน ต่อให้มี summon ขวางก็โดนแรงขึ้นไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยจากปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ามันก็เลยฮอตฮิตขึ้นมาก รวมถึงการเก็บ stack มันอยู่ใน deck summon อยู่แล้วเนาะแล้ว meta นี้หลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วฮะ summon ครองเมือง summon ครองเกมนะ เพราะฉะนั้น Hundred Hunt กลายเป็นการ์ดปิดเกมของสาย summon ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เออ มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนจะ buff สายเวทแต่จริงๆไม่ใช่ครับ spell สามใบเนี้ยผมมองว่าไม่ได้มี Impact ต่อเกมขนาดนั้น Expel อาจจะมี Impact หน่อย แต่มันก็ยังมีข้อเสียนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Expel ปรับมาไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ม้าฟ้าเนี่ยมีผลสูงมาก แต่ม้าฟ้าดันเป็น spell ของสาย summon ครับ เพราะฉะนั้นสายเวทตายเหมือนเดิม เพิ่มเติมสาย summon เก่งขึ้นด้วย summon Awaken ฮะ Giant Squid อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องแบบสนใจอะไรมากเลยครับ เพราะหนึ่งคือหลายๆคนการ์ดเลเวลน้อยมากๆแน่นอน เพราะมันเป็นการ์ดใหม่ สองคือปรับมาก็รู้สึกว่ามันก็คงไม่ได้เก่งขึ้นเท่าไหร่ ไม่เห็นใครใช้เลยนะ อาจจะต้องรอเลเวลนิดนึงครับว่าถ้าสมมติว่าเลเวลสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด หลายๆคนแบบอาจจะกำลังปั้นอยู่มันอาจจะเก่งขึ้นหรือเปล่า แต่ตอนนี้หลายๆคนเลเวลน้อยเนี่ยไม่ค่อยเก่งเลย สิ่งที่ปรับมานั้นก็คือหนวดกับตัวจะใช้คำว่าหัวแล้วกัน หนวดกับหัวเลือดแยกกันแล้ว จากปกติแชร์ pool เดียวกันใช่ไหมเลือด สองพัน โดนอะไรก็ตามเลือดลดไปเท่าๆกัน ตอนนี้ไม่แชร์แล้ว แต่จะว่าไม่แชร์เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่นะ ตอนนี้หัวมันจะตั้งอยู่โดเดใช่ไหม ส่วนหนวดเนี่ยมันจะมีเลือดของตัวเองครับ แล้วโดน damage มันจะแชร์ damage นิดนึง ผมไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าเกมไม่ได้บอกนะ มาที่หัวด้วย นั่นก็คือเวลาเราเคลียร์หนวดอะจากปกติเลือดมัน สองพัน เท่ากันหมดเลยใช่ไหมแชร์กัน อันนี้มันจะกลายเป็นว่าสมมติว่าเลือด สองพัน แต่ว่าหนวดหายไปละ ห้าร้อย อะไรเงี้ย แต่ตัวหัวเนี่ยมันจะไม่ได้ลดไปถึง ห้าร้อย ครับ มันอาจจะลดสัก สองร้อย สามร้อย อะไรเงี้ย มันก็จะกลายเป็นว่ามันอึดขึ้นนิดนึงนะ ก็คือเลือดไม่ได้แชร์กันเหมือนเดิมแล้วนะ แชร์กันแบบใหม่ กลับกันมาที่ companion ครับ มัลฟอยแก๊งกลายเป็นจากไม่แชร์ ปกติจะมีเลือดของแต่ละตัวใช่ไหมกลายเป็นแชร์แทน อ่า สลับกัน ไอ้เจ้ามัลฟอยเนี่ยกลายเป็นแชร์ แทนครับทุกตัวจะมีเลือดสองพัน
I'll help. Don't get in my way.
ก็คือถ้าสมมุติว่าเราไฟเผาทั้งสามตัวมันก็จะโดน
This will be easy.
damage คูณสาม คล้ายๆกับหมึกเมื่อก่อนเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเรายิงไปทีละตัวเนี่ย แต่ละตัวมันก็จะเลือด สองพัน เลยนะฮะ เคลียร์ยากมากๆ ต้องใช้ damage หมู่ในการเคลียร์จะดีกว่านะในในตอนนี้ เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเล็งไปที่มัลฟอยใช่ไหมที่เลือดน้อยที่สุด เพราะว่าความสามารถของเจ้ามัลฟอยแก๊งเนี่ย ก็คือถ้าตัวหนึ่งตายอีกสองคนจะวิ่งหนีนะ ก็คือตายไปด้วยกันเลย แล้วสมมุติว่ามัลฟอยมันเลือดแค่ สี่ร้อย อะไรเงี้ย เลือดน้อยสุดในทีม เรายิงปืนน้ำใส่มัลฟอยแป๊บเดียวมันก็ตายแล้ว แต่ปัจจุบัน ต้องเคลียร์ถึง สองพัน เลย เพราะฉะนั้นมัลฟอยแก๊งจะอึดขึ้นมากๆ แล้วก็เห็นบ่อยขึ้นครับ เออ เห็นบ่อยขึ้นจริงๆนะ ไม่จำเป็นจะต้องเล่นกับกาเซียสด้วย อ่า เอามาเป็นแค่แท้ง ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เจอแบบการ์ดเคลียร์หมู่อะ สมมุติว่าเราไปเจอแบบแฮร์รี่อะไรเงี้ยที่มีการ์ดส่วนใหญ่จะเป็นแบบเส้นตรงเลยใช่ไหมมัลฟอยแก๊งจะเคลียร์ยากกว่ากอฟอีกนะ เออ ไอ้เจ้ากอฟน้องแฮกิตน้องยักษ์ของเรานั่นเอง เลือด สองพัน อึดกว่าเยอะเลยครับ ส่วนเฟทวิน เฟทวินไม่มีอะไรมาก buff เลือดมา สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ค่อนข้างจะส่งผลนะ เพราะว่าเฟทวินเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็น meta เก่ามันก็ top tier อยู่แล้วครับ เออ เป็นการ์ดเก่งอยู่แล้ว หลายๆคนใส่อยู่แล้วนะ ในเบลาทิก ใน เอ่อ แฮกริด อะไรเงี้ย มันเป็นสองเป้า คล้ายๆโกเลมอะที่แบบเกิดมา สองตัว
Now you're in trouble.
มันจะค่อนข้างเคลียร์ยากนะ มีทั้งซ้ายทั้งขวาอะไรเงี้ย มันเคลียร์พร้อมกันไม่ได้ มันเคลียร์ยากมาก พอเลือดเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตายยากขึ้นไปอีก ทำ damage ได้นานขึ้นไปอีกครับ ก็เก่งแล้วเก่งอีก เก่งต่อนะ ลูน่าเลิฟกูด ลูน่าเลิฟกูด buff มาดีมาก แต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอต่อ meta นะสำหรับผมนะ นอกเหนือจากคนที่เลเวลเยอะจริงๆอ่ะ แต่ถ้าเลเวลเยอะจริงๆ ใบอื่นก็ยังคุ้มค่ากว่าครับ ลูน่าเลิฟกูด buff มาคือจากปกติ
I'd be delighted to help.
ต้องใช้ mana ทั้งหมด ยี่สิบ mana
Do you mind if I join you?
ลูน่าตัวนี้ถึงจะเสก Thestral ได้ ซึ่งหลายๆคนผมเชื่อว่าคงไม่รู้ความสามารถนี้เนาะ ว่ามันสามารถเสก Thestral ได้ด้วยนะฮะ Thestral เดียวกับลูน่าที่เป็น Echo อะ Thestral ม้าดำที่ฟิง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 แรงแรงปกติต้องใช้ถึง ยี่สิบ mana แปลว่ามันต้องยืนอยู่จนกว่าเราจะใช้ถึง ยี่สิบ mana นะ ซึ่งเป็นไปได้ยากมาก แต่ปัจจุบัน buff มาเหลือแค่ สิบสี่ mana ครับ ซึ่ง สิบสี่ mana เนี่ย สมมุติว่าเราเก็บเต็มหลอด สิบ mana ใช่ไหมลงมาเราใช้ สิบ mana นั้นทิ้งไปปุ๊บ สี่ mana ที่เหลือเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ แปดเก้า วิเองมั้ง เรามีโล่มีอะไรช่วยน้องหน่อย มี warp ช่วยน้องหน่อยน้องไม่ตายแน่นอนครับ เลือด สี่ร้อย ผมไปเจอลูน่าเวล ยี่สิบ มาก็ค่อนข้างจะแรงเลย เพราะ Thestral มันก็จะเวล ยี่สิบ ด้วยนะ ใช่ไหมเท่าที่เข้าใจ ก็ถือว่าเก่งขึ้น แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้top meta ขนาดนั้นอย่างที่บอกว่าเรื่องเลเวลด้วย แล้วก็ถ้าเลเวลเท่ากันอ่ะ การ์ดอื่นมันยังเก่งกว่าอยู่ดีนะ ก็นี่คือทั้งหมดแล้วนะที่ buff มา มี Echo Newt ที่เก่งขึ้นแน่นอน แล้วก็มาฟ้าที่top tier มากๆครับ ที่เหลือก็รู้ไว้แต่ไม่ได้เก่งเวอร์วังขนาดนั้น เฟทวินเก่งแล้วเก่งต่อ อ่า เอ็กเปลก็แรงอยู่แล้วนะ ปกติแรงอยู่แล้ว อันนี้แรงขึ้น ก็ทำให้แฮร์รี่เก่งขึ้น แต่แฮร์รี่มีข้อเสียเยอะครับนะ ปัจจุบันนะ มันเคลียร์มอนไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย มันยังแพ้มอนเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นใน meta ที่ summon เยอะขนาดนี้ถ้าไม่ได้ไปเจอสายเวทล้วนจริงๆ แฮร์รี่ก็ยังแพ้อยู่ สโนว์บอลยังบังได้เหมือนเดิม เทโบยังเล็งยากเหมือนเดิมครับ ข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวเนี่ยผมมองว่ามันมัน buff มานิดนึง แต่มันยังไม่ได้แบบกลบข้อเสียไปซะทั้งหมดครับ สิ่งที่กลบข้อเสียทั้งหมดเลยมีแค่มาฟ้าตัวเดียวนะ ที่แบบปกติโดนยากกลายเป็นโดนง่ายแล้ว มันก็เลยกลายเป็น top tier ขึ้นมาเลย โอเคมาดูที่ tier maker กันต่อครับ tier เดิมเลยนะที่ผมทำมาผมไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลย กด save ไว้แล้วก็เพียงแค่เพิ่ม สาม ใบนี้เข้ามาครับ สาม ใบนี้เป็น สาม ใบหลังจากที่ผมทำ tier มา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา add สาม ใบนี้เข้าไปกันก่อน การ์ดอย่างปลาหมึกอ่าปลาหมึกเนี่ย ปกตินะ ถ้าสมมุติว่า summon อ่ะผมจะเอาไว้ประมาณช่วงนี้ใช่ไหม แต่ใน meta นี้ถ้าไม่ได้ late game จ๋าๆจริงๆเนี่ย อ่าหรือแบบจากประสบการณ์ที่เล่น rank มาผมว่ามันไม่ไม่เท่ากับพวกนี้ไอ้พวกนี้ยังมีประโยชน์สูงกว่าเล่นง่ายกว่านะฮะ เออมันยังเล่นง่ายกว่าไอ้นี่แปด mana แปด mana ที่เกิดมาแล้วอาจจะตายไปเลยทันทีโดยที่ไม่ได้ทำ damage เลยก็ได้ เออมันจะเก่งเมื่อตอน late game ที่เขา move หมดจริงๆแล้วเราแบบ บังคับเขา move ได้ใช้วิดแบงใส่เขาแล้วเขาจำเป็นต้อง move แล้วโดน damage อะไรเงี้ยมันถึงจะเก่งถ้าปกติมันไม่ค่อยเก่งเลยครับเพราะฉะนั้นผมจะเอาไว้ใน summon แบบตรงนี้เลยนะเออช่วงประมาณนี้เลยเผลอๆมันจะอยู่กับแมงมุมด้วยฮะ <laughs> ใน rank นะใน rank อืม แมงมุมยังเล่นง่ายกว่าผมเอาไว้สี่ท้ายเลยแล้วกันเป็นการ์ดใหม่ที่น่าเสียดายมากอืม ความเก่งมันก็มีแหละแต่มันแปด mana เลยนะฮะไม่มีการเสกด้วยลูน่าเสกมาแบบเป็นปลาหมึกสอง mana ไม่ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นแปด mana นี้ไม่คุ้มค่ากับ deck ไหนเลยในปัจจุบัน ซูวูซูวูถ้าเลเวลเท่ากันอยู่กับวิดแบงได้เลยเก่งกว่าวิดแบงด้วยเป็น deck เฉพาะทางเป็นใส่ในเฮอ หรือถ้าสมมุติว่านับเสกมาก็อาจจะเป็นเก่งในดัมเบิลดอร์แต่อย่างที่บอกว่า tier list นี้เราจะนับเป็นการ์ดที่ใส่มาใน deck เนาะความคุ้มค่าของการ์ดที่ใส่มาเพราะการ์ดที่เสกมาอย่างดัมเบิลดอร์เสกใบไหนมาก็เก่งครับเสกมาแล้วมันสอง mana เองไงเพราะฉะนั้นมันใบไหนก็ได้นะสถานการณ์นั้นๆมันเก่งทุกใบแต่ถ้าใส่มาเองเจ็ด mana ถ้าไม่ใช่ deck เฮอมันค่อนข้างจะเยอะเกินไปนะความแรงของมันแรงก็จริงแต่ว่าก็เป็นการ์ดทองต้องค่อยๆปั้นไปอีกเนาะ เพราะฉะนั้นเอาไว้คู่กับวิดแบงแล้วกันครับความเก่งเหมือนกันเลยแต่เก่งกว่าวิดแบงนะในความรู้สึกผมถ้าเวลเท่ากันเก่งกว่าวิดแบงครับ เพราะว่าวิดแบงเนี่ยถ้าสมมติว่าหลบได้ปุ๊บเสียไปเลยนะหลบหลบได้เจ็ด mana รวมการ์ดลอยอะไรเงี้ยสาม mana รวมไปปุ๊บ เอ่อต่อให้มีเฮอเหลือลดเหลือสี่ mana ใช่ไหมสามบวกสี่เป็นเจ็ด mana เจ็ด mana หายไปฟึบหายไปเลย แต่ถ้าเป็นซูวูเนี่ยใช้กับไม้กวาดรวมเป็นหก mana ใช้พลาดครั้งแรกครั้งที่สองยังมีแก้ตัวใช้พลาดครั้งที่สองครั้งที่สามยังมีแก้ตัวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใบนี้มัน เหมือนจะเล่นยากกว่าแต่ถ้าเล่นจนชินแล้วมันจะโดนง่ายกว่าวิดแบงอีกอ่า หมากรุกหมากรุกเป็นการ์ดที่ดีนะแต่ผมยังไม่เห็นความเก่งขนาดนั้นมันค่อนข้างจะโดนเคลียร์ง่ายเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย คนพกการ์ดเคลียร์เยอะมากๆอยู่แล้วเราจำเป็นจะต้องไปเคลียร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันแทบจะไม่ได้เกิดเป็น queen เลยหรือต่อให้เกิดเป็น queen มาตัวเดียวเนี่ย มันก็ตีสู้ summon ตัวอื่นไม่ได้ไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นไม่ได้อึดขนาดนั้นนะอาจจะเป็นที่เลเวลด้วยแต่ตอนผมเล่นเนี่ยมี buff level เป็นเลเวลสิบหก ก็ถือว่าเยอะกว่า summon ตัวอื่นๆที่ผมเล่นนะ เพราะว่า summon ตัวอื่นๆผมส่วนใหญ่จะอยู่ที่สิบสี่ สิบห้าครับก็เลยยังไม่รู้สึกว่ามันจะเก่งขนาดนั้นเอาไว้ประมาณช่วงอ่อนกว่าตัวนี้ด้วยนะโอเคประมาณนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูทีละใบเรามาดูใบที่มีการ buff ก่อนใบแรกใบแรก Expel เราอยู่ไหนเอ่ย Expelliarmus อ่า Expel อยู่ตรงนี้ใช่ไหม Expelliarmus กลายเป็นการ์ดที่มันค่อนข้างจะแรงมันเล่นง่ายกว่า Bludger ไปแล้วนะมันแรงขึ้นระดับหนึ่งผมว่า มันสามารถใส่ในลูน่าได้ สามารถใส่ในเฮอร์ได้ สามารถเป็นการ์ดเวทสาม mana ที่เอาไปจ่ายทิ้งในแฮกิตอย่างเงี้ยก็ก็ไม่เป็นไรนะ เอออาจจะอาจจะงงๆหน่อยว่าใส่มาทำไม แต่ว่าผมว่ามันใช้ได้อะเพราะฉะนั้นผมจะเอาขึ้นมาหน่อยละกัน เอามาไว้ข้างข้างเซกตัมเซกตัมอาจจะยังดีกว่าในหลาย ๆ จังหวะ ใบที่สอง Snowball Snowball ผมยังมองว่าถ้าเป็นเรื่อง damage มันแรงเนาะเหมือนเดิม แต่มันโดนขัดได้ง่ายเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นผมว่าอยู่ที่เดิมนี่แหละ เอออยู่ที่เดิมนะ เพราะว่าการ์ดพวกนี้มีประโยชน์ในการใช้ของมันเองนะ แต่ว่า Snowball เป็นแค่ damage pure ๆครับ ดีแค่ใน deck แฮร์รี่ deck เดียวครับ ใบต่อมาเทโบอ่าเทโบคุณชาร์กบอกว่ายังไงก็ต้อง B <laughs> อ่ะต่อให้ไม่เอาความเห็นคุณชาร์กนะ เอาเท่าที่ผมเล่นละกัน เราสามารถไปให้ B ได้ไหมให้ B ได้ครับ แต่คำถามคือมันมันเก่งขนาดนั้นหรือเปล่า มันก็ไม่ได้เก่งแบบเวอร์ขนาดนั้นประโยชน์ก็มี มันเป็นเรื่อง damage เนาะถ้าไม่ใช่เล่นในด็อบบี้มันก็ไม่ค่อยมีการ์ดไหนใส่อ่ะอืมไม่ค่อยมีการ์ดไหนใส่นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะเอาไว้กับการ์ดเวทละกัน แต่ว่าเป็นใบสุดท้ายเลย เพราะว่าเป็นเป็นแค่ damage pure ๆอืมเป็นแค่ damage pure ๆก็แรง แต่ใบอื่นก็แรงเหมือนกัน หรือเปล่าไม่รู้ถ้าเลเวลเท่ากันเทโบมันต้องชาร์จอะไรเงี้ยมันมันเก่งแค่ด็อบบี้ไง ถ้าไม่ใช่ด็อบบี้ก็ยังยัง question อยู่ว่ามันจะใส่ deck ไหนได้บ้างนะ ใบที่สี่ใบนี้ meta จ๋าๆเลยครับ อาจจะไม่ใช่ tier God ไหม มันจะขึ้นมาเป็น tier God ได้ไหม ถ้าสมมติว่าเรานับเป็น meta แบบ deck top meta นะปัจจุบันใช่ป่ะลูน่าใส่ได้ ผมไปลองเล่นมาแล้วนะ ใส่ได้ครับดัมเบิลดอร์สาย summon ใส่ได้เบเนดิกสาย summon ใส่ได้ ทุก deck ที่มี summon ระดับหนึ่งอะใส่ได้หมดเลย ผมว่า S ได้ขึ้นมาเป็น tier God ได้ หรือถ้าไม่ God ก็เป็น S S มากกว่าการ์ด God ไปแล้วอะข้อเสียอย่างเดียวคือมันปั้น <laughs> มันปั้นยาก แต่มันก็เหมือนกับกระเป๋าผมว่าเป็น tier God ไปเลยแล้วกัน เพียงปรับแค่เล็กน้อยเท่านั้นของม้าฟ้านะฮะ จากปกติไม่โดน กลายเป็นโดนได้แล้วใน meta นี้นะ อย่างที่ย้ำอีกทีหนึ่งว่าใน meta นี้เท่านั้นครับที่ summon เกลื่อนเนี่ย ม้าฟ้าเป็นอะไรที่คุ้มค่าต่อการเล่นการปั้นและการใส่ไปใน deck ทุก deck ที่มี summon จริงๆครับ ใบที่ ห้า ที่มีการปรับมานั่นก็คือเจ้าหมึกใช่ไหม แต่ว่าหมึกเราก็เพิ่งใส่ไปก็ไม่ได้มีขยับอะไรครับ ใบที่ หก เป็นมัลฟอยมัลฟอยยังเป็น deck เฉพาะทางอยู่ไหม ไม่เป็นแล้วนะสำหรับผมมัลฟอยไม่เป็นแล้วครับมัลฟอยมาอยู่กับอยากอยู่กับพวกนี้ได้เลย แต่ว่าความเก่งของมัลฟอยเนี่ย ด้วยความที่ meta นี้ยังเจอการ์ดเคลียร์หมู่เยอะอ่ายังเจอแบบคุกน้ำเจอคอนฟิงโก้ เจอลม เจอกาเซียสเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นมัลฟอยเรียกมายังตายง่ายกว่ากอพีอยู่ แต่อย่างที่บอกนะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเจออย่างแบบปืนน้ำเจอเอ่อแอ็กซิโออ่าแรงๆอะไรเงี้ย ตัวนี้ damage โดนตัวเดียวไง แป๊บเดียวตาย แต่มัลฟอยต้องโดนหมู่นะ เพราะฉะนั้นการ์ดเคลียร์มันจะต่างกันครับ แต่ว่าใน meta นี้การ์ดเคลียร์หมู่เยอะกว่าการ์ดเคลียร์เดี่ยว เพราะฉะนั้นเอามัลฟอยไว้ข้างหลัง แต่ว่าหน้าที่คล้ายๆกันแล้วนะ หน้าที่กลายเป็นคล้ายๆกันเลยครับ ใส่ deck ไหนก็ได้ที่ต้องการแท้งประมาณนั้น ใบที่หก ไม่ใช่ใบที่เจ็ด ใบที่เจ็ดเป็นเฟทวิน เฟทวินผมว่าไม่ได้ขยับนะ เพราะว่าความสามารถเหมือนเดิมมันแค่อึดขึ้น ก็เก่งขึ้นแหละ แต่ว่า ความสามารถการเล่นอะไรเงี้ยก็อยู่ที่เดิม อยู่กับพวกนี้เหมือนเดิมครับ ลูน่าก็เหมือนกัน ลูน่าเก่งขึ้น แต่ว่ามันก็ยังเฉพาะทางใส่ได้เพียงแค่ deck เวทเนาะ อ่า มันต้องใช้เวทเท่านั้นนะฮะ เวท สิบสี่ mana ซึ่งเวท สิบสี่ mana สมมติว่าเวลเท่ากับเฮอ ผมว่าเปรียบเทียบกันเฮอแท้งหรือแบบพวกการ์ดอื่นๆเลเวล สิบแปด เนี่ยน่าจะ Impact กว่าลูน่าครับ ถ้าไม่ได้ snowball จริงๆลูน่าไม่ได้ Impact ขนาดนั้นก็ยังอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการ์ด แปด ใบนะ ที่เหลือมีอะไรปรับไหม เดี๋ยวผมขอดูคร่าวๆก่อนนะ อ่ะ มีหนึ่งใบที่ผมรู้สึกว่าพอเราเห็นว่ามาฟ้าคนเล่นเยอะมากๆใช่ไหมมี summon เยอะมากๆ แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ย ใส่ Golden Snitch ใส่ Pixie ใส่กระเป๋าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันจะมีตัวบินเยอะครับ เพราะฉะนั้นกาเซียสเนี่ยถ้าเราหวังจะไปเคลียร์ summon จริงๆนะ สมมุติว่านึกภาพว่าเอ๊ะ เป็นสาย summon เราเจอปูหดอยู่ในกระดอง เราเจอแมวที่โดนกาเซียสไปแล้วมันก็แยกร่างออกไปจากกาเซียสใช่ไหมแบบมันแบ่งเป็นสองตัวมันจะไม่ได้แบ่งอยู่ที่เดิมนะฮะมันจะแบ่งออกด้านข้าง ซึ่งมันจะไม่โดนกาเซียส มันจะโดนแค่ไอตัวตอนแรกแล้วมันก็มันก็แบ่งไอสองตัวที่โผล่มาเนี่ยมันไม่โดน ปูไม่ตาย ต้นไม้ไม่ตาย แมวไม่ตาย โกเลมไม่ตายครับ ถ้าเลเวลเท่ากันแบบเป๊ะๆเลย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตายไหมนะ แต่ว่าหลายๆจังหวะเนี่ยมันมันค่อนข้างจะรู้สึกว่าเริ่มเคลียร์ได้น้อยลงอ่าใช้คำนี้แล้วกัน เพราะว่ามันมีม้าฟ้ามีคอนฟิงโก้ แต่มันยังเป็นการ์ดฟ้าที่ดีครับอ่ามันปั้นง่ายกว่า แต่ผมว่ามันมันก็คงไม่ได้อยู่ top ขนาดนี้แล้วอะใน meta นี้นะ ม้าฟ้ามันเหมือนมาแทนที่ได้แล้วครับ เออ มันเล่นง่ายกว่า เพราะฉะนั้นผมจะลดมาเหลือต่ำกว่าคอนฟิงโก้แล้วกัน ไว้ประมาณนี้ ก็ยังเป็นการ์ดเคลียร์ที่ดีอยู่ tier ที่ผมจัดเนี่ยในระดับเดียวกันผมจะไม่ได้แบบเอ้ย ตัวนี้เก่งกว่าตัวนี้แน่ๆขนาดนั้นเนาะ บางใบมันก็ใกล้ๆเคียงกัน ผมสลับตำแหน่งเล่นไปงั้นแหละ <laughs> แต่ว่าปืนน้ำน่าจะได้ใช้มากกว่าในหลายๆ deck ครับ อืม ดึงบางทีก็ไม่ค่อยได้ใช้ ใบอื่นๆผมว่าไม่ได้มี Impact ไม่ได้มีใบไหนที่ผมรู้สึกว่า น่าปรับ น่าเปลี่ยนขนาดนั้นครับ อืม ไม่ได้มีแบบใบที่แบบอุ้ยเป็นพิเศษว่ามันเก่งขึ้นขนาดนั้นนะ มีเพียงแค่มาฟ้าใบเดียวเลยที่แบบยกขึ้นมาได้เลยนะ ยกขึ้นมาได้เลยกับมัลฟอยอีกใบหนึ่งที่ขยับ tier ขึ้นมาได้เลยครับ มีอยู่สองใบที่รู้สึกว่า เอ๊ะ วิธีการเล่นหรือ meta อะไรต่างๆ ที่แบบพอไปเล่นแล้วไปเจออะไรเงี้ย Impact มันต่างกันจากเมื่อก่อน อืม มีเพียงแค่สองใบนี้นะ ที่เหลือผมรู้สึกว่าคล้ายๆเดิมครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ tier list นะ ใครยังไม่ได้ดู tier list แบบเต็มก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะฮะ จะได้เข้าใจ tier มากขึ้น หรือว่าจะได้เข้าใจสิ่งที่ผมพูดมากขึ้นนะ เออ ลองไปย้อนฟังดูกันได้ครับ ฟังแบบเพลินๆอาจจะไม่ต้องโฟกัสมาก ค่อยๆฟังไปครับ เพราะว่าคลิปมันยาว คลิปนี้ก็ไม่รู้จะยาวหรือเปล่านะ โอเคแล้วก็ไหนๆเรามาทำคลิปแนวพูดคุยแล้วผมก็จะเอา คิว แอนด์ เอ มาไว้ท้ายคลิปนี้เลยนะ คิว แอนด์ เอ หนึ่งพัน ซับนะฮะผมเคยโพสต์ไว้แต่ว่าหลายๆคนน่าจะไม่ได้เห็นกันแล้วก็ช่องเราก็ยังเล็กกันเนาะมันก็เลยมีคำถามเพียงแค่ไม่กี่ข้อเท่านั้นเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามาไว้ท้ายคลิปแบบนี้แล้วกันเนาะอาจจะไม่ได้ทำเป็นคลิปแยกครับขออภัยด้วยนะ มาดูกันที่คำถามแรกคำถามแรก English or Spanish <laughs> น้องใหม่แก้ว เป็นมีมเนาะอันนี้ใครรู้จักก็ก็รู้จักไปใครไม่รู้จักก็ไม่ต้องรู้จักก็ได้นะก็ข้ามไปฮะ ไม่น่าจะต้องตอบอะไรข้อที่สองมาจากคุณอาร์ตครับคุณอาร์ตถามว่าแรงบันดาลใจในการทำช่องคืออะไรแรงบันดาลใจในการทำช่องของผมมีอยู่สองอย่างจริงๆจะเรียกแรงบันดาลใจก็ไม่ได้ใช้คำว่าเหตุผลละกันเหตุผลในการทำช่องเนี่ยก็คือหนึ่งเลยคือผมเล่นเกมหลากหลายและเล่นเกมเป็นประจำอยู่แล้วเนาะแล้วรู้สึกว่า ก็คงจะเล่นไปเรื่อยๆ <laughs> เออถ้ามีเวลาก็จะเล่นไปเรื่อยๆเลยก็ตอนแรกๆอ่ะคิดเพียงแค่ว่าเราจะทำคลิปอ่าทำคลิปเท่าที่เวลาจะมีเนาะแต่ว่าไปไปมาๆก็อ่ะมีเวลา แบ่งเวลามา stream บ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าหลักๆเลยตอนแรกก็เพียงแค่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยเราเราเล่นเกมอยู่แล้วใช่ไหมก็ อัดคลิปเกมอัดสไตล์การเล่นอัด gameplay อะไรเงี้ยมาให้ทุกคนได้ดูกันมาแบ่งปันมาแชร์กันอะไรเงี้ยสนุกสนุกอะไรประมาณนั้นครับส่วนข้อที่สองเลยก็คือผมรู้สึกว่า feeling หรือว่า mindset ในการเล่นเกมเนี่ยแต่ละช่องมันแตกต่างกันเนาะแล้วหลายๆช่องหรือว่าหลายๆคนในสังคมเกมในประเทศไทยอะไรเงี้ยไม่ได้มี mindset ตรงกับผมขนาดนั้นผมก็เลยอ่ะเรามาทำช่องที่มาแชร์ mindset ในการเล่นเกมหรือ feeling ในการเล่นเกมอีกแบบหนึ่งไปอ่าอาจจะไม่ได้แบบบ้าบอติ๊งต้องโวกเวกโวยวายมากมายแต่ผมก็พยายาม entertain ให้มากที่สุดนะฮะแล้วก็ใส่สไตล์ตัวเองลงไปอะไรเงี้ยสไตล์ผมจะแบบเล่นให้สนุกที่สุดเล่นให้หลากหลายที่สุดเราอาจจะไม่ได้แบบเอ้ยต้อง meta จ๋าต้องแบบเคร่งเครียดกับการชนะการแพ้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยผมอาจจะบ่นๆพูดนู่นพูดนี่ไปแต่ว่าเอาจริงๆแล้วหลายๆคนน่าจะรู้เนาะว่าผมไม่ซีเรียสเลยเพื่อเราอาจจะสามารถสร้าง community การเล่นเกมที่เอ้ย feel good เล่นสนุกสนุกไปด้วยกันได้นะฮะประมาณนั้นเลยนะคำถามต่อมามาจากคุณแฟงมี่ครับโอ้โหคำถามนี้น่าสนใจมากๆนะ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันอ่าตอบแบบตรงๆเลยก็คือแมวเกิดก่อนครับแมวครองโลกนะถ้าสมมติว่าไม่มีแมวแมวก็ ไม่สามารถมีไก่ได้ครับอืมไม่มีไก่ก็ไม่มีไข่อ่ะประมาณนั้นข้ามไปคำถามต่อมาจากน้องใหม่แก้วแล้วบอกว่าเล่น Roblox ไหม เคยเล่นนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เล่นเป็นหลักแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยถูกจริตกับสไตล์กราฟิกมันซึ่งก็แค่ไม่ได้ชอบ art มันเฉยๆนะแต่ว่าหลายๆเกมน่าสนใจมากแล้วก็ถ้ามีโอกาสหรือมีคนชวนไปเล่นเกมอะไรแล้วเราเล่นได้ก็ สามารถชวนกันมาได้ครับคำถามต่อมาจากไมธนิต ไมธนิตถามว่าอยากรู้เกมอื่นที่ชอบเล่นหรือเล่นอยู่ค่ะที่ไม่ใช่เกมที่ลงในช่อง อ่า ถ้าสมมติว่าหนึ่งในเกมที่ชอบเลยแล้วก็เล่นเยอะมากๆ แต่ว่าไม่ได้ลงในช่องเพราะว่าเลิกเล่นไปก่อนที่จะมาทำช่องนะฮะ ก็คือ อาร์ วี เนาะ หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แล้วก็มีแบบ Summoner War Summoner War ก็เล่นนะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆ จริงๆมีหลายเกมมาก ถ้าสมมติว่านับเกมที่แบบเป็นเกมเล็กเกมน้อยด้วย เกมใน store เกม ad อะไรเงี้ย บางทีผมก็โหลดมาเล่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ มีหลายเกมที่บางทีแบบไม่ได้เล่นแบบเกมบาสอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เอามาลงช่องอะไรเงี้ยต้องบอกว่าเล่นเกมหลากหลายมากๆ แต่ว่ามันก็มีเพียงแค่บางเกมหรือว่ามีแค่บางจังหวะที่เราสามารถอัดคลิปแล้วมาลงช่องได้อะนะ แล้วก็คำถามสุดท้ายมาจากคุณไอรีน อยากให้จัดชุด top three ชุดที่ชอบใส่ที่สุดในเกมนะ อ่า ชุด top three ที่ชอบใส่ที่สุดในเกม ถ้าถามผมนะ เอาสมมติว่าเอาเป็นชุดก่อน ชุดที่ผมชอบที่สุดเลยคือชุดนี้ หนึ่งชุด เดี๋ยวค่อยจัดอันดับแล้วกัน อันนี้หนึ่งชุด อันนี้อีกหนึ่งชุด อ่ะ ไม่แน่ใจว่าคำถามมาก่อนหรือว่าชุดนี้มาก่อน แต่ว่าพอมาใส่แล้วชุดนี้ผมรู้สึกว่ามัน feel แตกต่างจากชุดอื่นๆดีนะ ชุดอื่นๆมันดูเป็นแบบชุดสูททั่วไปอะไรเงี้ย อันนี้มันดู มันดูแบบแตกต่างอ่ะ <laughs> พูดไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็อีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดไหนดีนะ อีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดนี้แล้วกัน ชุดนี้เพราะว่าเป็นสไตล์ที่ปกติผมจะใส่ หมายถึงว่าตัวจริงอะนะ จะใส่ชุดแบบสไตล์แบบอ่ะสมมุติว่าเราไม่นับเสื้อคลุมอะแบบสไตล์แบบเรียบๆง่ายๆ แบบไม่ได้เป็นสายแฟชั่นจ๋าขนาดนั้นนะ ใส่เสื้อยืดกางเกงยีน เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนอะไรประมาณนั้น หรืออีกหนึ่งชุดก็อาจจะเป็นสไตล์นี้อ่ะถ้าในเกมนะ อืม ประมาณนี้ครับ ถ้าจัดอันดับณปัจจุบัน อันนี้อาจจะขึ้นมาเป็น top หนึ่ง ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยผมชอบใส่ชุดนี้มากนะ ชุดขาวดำมันดูแบบมันมันมันเป็นสองสีอ่ะ เออ มันดูมีอะไรดี แต่ว่านะปัจจุบันอันนี้ก็คงขึ้นมาเป็น top หนึ่งครับ อันนี้ top สอง แล้วก็ให้อันนี้แล้วกันเป็น top สาม อ่า ประมาณนี้สามชุด โอเค ก็ คิว แอนด์ เอ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าสมมติว่าใครมีคำถามอะไรอยากจะถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะ เดี๋ยวไปตอบในคอมเมนต์เอาละกัน อาจจะไม่ได้อยู่ในคลิปครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลยครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ